โดนครับ อือแก้มช้ำเลย มาแล้วครับผมปลาแก้มช้ำแต้มแรก วันนี้เราอยู่กับเหยื่อตกปลาโคตรเซียนนะครับมีติดตัวไว้ได้ตัวแน่นอนครับและวันนี้เราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้โครงการเจ็ดนะครับผมวันนี้จะขึ้นมาอัปเดตสถานการณ์และอัปเดตผลงานของนานาที่ตกปลาที่นี่กันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ ครับผมเราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้นะครับ โครงการเจ็ดนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งหน้าอ่างจะมีเป็นชิงหลิว มีนานาอยู่สี่ท่านนะครับ อัปเดตระดับน้ำตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า ลดไปเยอะแล้วนะครับผม ลดไปเยอะแล้วฝั่งทางด้านนี้จะมีนักตกปลาหน้าดินอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองไปพูดคุยดูนะครับขอดูผลงานด้วยนะครับซึ่งหมายตกปลาที่นี่ก็ไม่เสียตังค์นะครับผมตกปลาได้ฟรีเลยนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับได้ไหมครับ ปลานิลเหรอครับ ได้หน้าดินเหรอครับ หรือว่าสปิว หน้าดินขอขอขอดูหน่อยนะครับอันนี้เหรอ ผลงานก็จากที่เห็นนะครับก็เป็นปลานิลนะครับแล้วก็เป็นปลายี่สกเล็กๆอีกตัวหนึ่งนะครับ
ปลานิล
ครับ อันนี้เป็น สายหวานปลานิลนะครับเนาะ อืม ดูเหมือนจะเงียบๆหน่อยปลายี่สกน้อยก็ไม่เข้าหรอครับ เข้าไหม อ๋อ ยังมีอยู่เนาะเข้าเป็นวันนะครับเนาะ โอเคครับผมขอบคุณครับ อันนี้มีอาการหรือยังครับ มีอาการตลอดเลย ฮะ ไม่ตอกแบบ ดิ้นแกว่งๆยุกยิกยุกยิกเงี้ยเหรออ๋อ ปลาเล็กเนาะ นี่นะครับลักษณะหมายหน้าอ่างก็ จะมีร่องรอยการเปิดหมายเป็นจุดเป็นจุดนะนี่ โอ้โหนี่นี่เห็นไหม นี่ก็ยังเห็นเป็นปลานิลนะลอยอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่นะครับ โอ้ตรงนี้แบบ โล่งเลยเปิดซะโล่งเลยครับ ทางด้านโน้นก็มีนานานักตกปลามานั่งอยู่ สามท่านนะเป็นชิงหลิวนะครับผม มีหลายจุดนะเนี่ย แสดงว่ามีคนมาเปิดไปเยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่หยุดแล้วเงียบครับ
อ๋อ โดน โดนตัวใหญ่ แล้วก็หลุด โอ้
ขาดครับหน้าขาด
สายขาด อืม โดน โดนตอนกี่โมงครับ
เจ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง อืม แสดงว่าก็มีตัวใหญ่เข้ามาอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ
น่าลุ้น น่าลุ้น หมายมันสวยเนาะ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับผม อุ้ย
มีรูปไปตัวเนี่ยครับแต่หน้าขาดเลยครับ
ขาดอีกแล้ว คิดว่าน่าเป็นยี่สกไหม
น่าจะยี่สิบ
น่าจะยี่สกใช่ไหม อ๋อ โดนเมื่อกี้นี่เหรอ
ครับ
นี่กำลังผูกเลย อ๋อ
ในตัวหนึ่งครับปลานิล
เป็นปลาอะไรครับ
ปลานิลครับ
ปลานิล ไซส์สวยไหม ขอ ขอชมหน่อยได้ไหมครับ
สวยอยู่ครับ
ขอ ขอชมหน่อยนะครับ ขออนุญาตหน่อย โอ้ เบอร์อยู่
ครับ
เนาะ หกเจ็ดขีดได้อยู่นะครับเนาะเหมาะเหมาะเหมาะ
ครับ
สวยงามเลย
หลุดไปหลายตัวครับ
หลุดไปหลายตัว อืม แล้วไอ้ยี่สกนี่โดนเมื่อกี้เลยเหรอ
ครับเมื่อกี้
โอ้ แสดงว่าเย็นๆก็มาเหมือนกันเนาะ สวยๆ โอเคครับผม ขอบคุณครับ เมื่อกี้ไปถามน้าเขาสอง สองคนนะครับผม คนหนึ่งก็โดนยี่สกใหญ่ ตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมง แล้วก็ขาดไปแล้ว อีกคนโดนเมื่อกี้นะครับ โอ้ มาช้าไป <laughs> ขาดไปอีกนะ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ว่าจะเก็บครับ
ไหนดู โอ้
น่าจะเป็นปลาบ้าครับ
ปลาบ้า หลุดนะครับ โดนตอนสักกี่โมงครับเนี่ยครับ ปลาบ้า
ช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้า
ผมวิ่งไปกลางนู่นเลย
เมื่อกี้เหรอ
ตอนเช้าครับ
อ๋อ ตอนเช้าอ่ะ ปล่อยเซฟวิ่งไปกลางนู่นแล้ว
ครับ
แต่มันเกี่ยวเกล็ด
มันโดนมันขาดครับ
อ๋อ
อีกคอหนึ่งก็เป็นโดน
ขาดขาดไปขอหนึ่ง ขอหนึ่งเกี่ยวเกล็ด
ครับ
อืม ยิ่งหนักไปใหญ่เลยเนาะ
ครับ
<laughs> เยอะยากอ่ะ
มีการเยอะกว่า
ช่วงเช้าอาการดีกว่านะครับเนาะ
ดีกว่าครับ
อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
อันนี้นะครับ
โอ้ กี่ตัวน่ะ สอง โอ้
โดนสี่ได้สอง
โดนสี่ ปลานิลนี่โดนสี่ตัวได้สองตัว โอ้ ไซส์ ไซส์หกเจ็ดขีดได้อยู่นะครับเนาะ ไซส์สวยอยู่นะ อืม ไซส์บ่อเนาะ ไซส์ปลาบ่ออยู่
ใช่ครับ
สวยๆเลย
แรงดี
แรงดีมากเลยเนาะ
ครับ
อืม สวยงามครับ จากลักษณะหมายนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ด้านบนหญ้าโล่งๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีหญ้าเป็นแบบเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะ นี่หมายก็สวยสวยมากเป็นแบบ หมายดิบๆธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ไม่รกมากแล้วก็ไม่โล่งมากเนาะ จากที่ถามสามคนนะครับ ที่นานาสามคนที่หน้าอ่างนี่นะ โดนปลาใหญ่ทั้งสามคนเลยนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ตัว แต่ก็ยังพอได้ปลานิลกันอยู่นะปลานิลไซส์ประมาณสักหกเจ็ดขีดไซส์สวยๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสักห้าโมงแล้ว เขาจะให้ตกถึงหกโมง เดี๋ยวผมจะลองตกดูสัก ชั่วโมงชั่วโมงนิดๆหกโมงกว่าๆนะได้อยู่นะ เราจะตกแถวๆนู้นแถวๆต้นยูคานะครับผม ลองดูว่าจะมีปลานิลสักตัวขนาดนี้เข้ามาหรือเปล่า แต่ลองดู ไปไปกันเลยครับผมสำหรับ อ่างห้วยฮ่องไคร้น่าสนใจอยู่ แล้วพบกันครับ